เรื่องของตัวเลขอยากจะชวนคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ เพราะว่าความคืบหน้านโยบายหวยเกษียณ รายการป้องปากอยากเล่าเราก็มีมาฝากค่ะ
อืม
ล่าสุดนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาพูดเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ว่าทางสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบนโยบายหวยเกษียณ คาดว่าตุลาคมหรือพฤศจิกายนนี้เริ่มใช้ค่ะ รายละเอียดเรื่องนี้นะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ถึงความคืบหน้าการดำเนินนโยบายหวยเกษียณ ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ด้วยคะแนนเสียง 427 ต่อ 1 เสียง ว่านโยบายดังกล่าวเป็นหนึ่งในร่างกฎหมายที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดจากสมาชิกรัฐสภา และคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงปลายปีนี้ค่ะสำหรับหวยเกษียณนะคะ จะจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไว้ไม่เกินเดือนละ 3,000 บาทต่อคน
อืม
ซึ่งสามารถซื้อได้ทุกวัน และจะมีการจับรางวัลทุกวันศุกร์ค่ะ ก็คือศุกร์หรรษานั่นเองเนาะก็คือเราจะมา
ค่ะ
ลุ้นรางวัลไปด้วยกันทุกวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา โดยรางวัลที่ 1 ค่ะมี 5 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 2 มี 10,000 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท และมีรางวัลพิเศษด้วยนะคะ หรือว่าแจ็คพอตนั่นเอง 1 รางวัล ที่จะมีการสะสมยอดทบไป หากว่าในแต่ละเดือนหรือว่าในรางวัลนั้นไม่มีผู้ถูกรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ก็จะทบยอดไปนั่นเอง
อืม
ความพิเศษของหวยรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเงินทุกบาทที่ซื้อจะไม่สูญเปล่า เพราะเงินที่ใช้ซื้อจะถูกส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนั่นเองและเมื่ออายุครบ 60 ปี ผู้ซื้อก็จะได้รับเงินคืนทั้งหมด พร้อมผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งเปรียบเสมือนการออมรูปแบบใหม่ ที่มีโอกาสลุ้นรางวัลไปพร้อมกับการวางแผนเกษียณในระยะยาวด้วยสำหรับผู้ที่สนใจจะซื้อนะคะ ฟังดีๆค่ะ มีเงื่อนไขด้วยนะ อย่างแรกก็คือต้องอายุ 15 ปีขึ้นไปค่ะ สามารถซื้อผ่านระบบดิจิทัลในลักษณะคล้ายกับสลากขูดแบบใหม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงการคลังคาดว่าโครงการดังกล่าวจะสามารถเปิดขายได้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการของรัฐบาลค่ะในการส่งเสริมการออมควบคู่ไปกับความเขาใช้คำว่าความบันเทิงอย่างสร้างสรรค์
อืม
คำนี้ก็คือจริงๆเข้าใจในมุมของนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ
อืม
คือวันนี้พี่ก็อุดหนุนรัฐบาลไปหลายใบเหมือนกันนะ
ไปแล้วใช่ไหมคะเริ่มแล้วเนาะ
ซื้อใน
นะคะ
แอปเป่าตัง
เออ
คือแอปเป่าตังนี่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า นอกจากเราจะสามารถเลือกเลขที่เราถูกใจได้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรายังสามารถเลือกสลากใบที่มีการลดราคาด้วย 79 บาทมีนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ติ๊กไปแล้ว
อืม วันนี้ก็ยังทันนะถ้ายังไม่
เดี๋ยวต้องเช็คดู
ต้องเช็คดูก่อนนะคะ
คือ 11 โมงกว่าๆถึงเที่ยงนี่ต้องรอดูแล้วว่าเลขสวยจะยังอยู่หรือเปล่า
ถูกต้อง
คืออยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่า
ค่ะ
แอปเป๋าตังมีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งเรื่องกระเป๋าสุขภาพเรื่องสิทธิต่างๆ เข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะคะ โหลดไว้นะคะแอปเป๋าตังแอปทางรัฐแล้วก็ไทยดีนะคะรัฐบาลบอกว่ายืนยันเรื่องความปลอดภัยแล้วสามารถเช็คข้อมูลต่างๆของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ